อ้าวน้องไม้ทำไมอ่ะ
สวัสดีค่ะพี่ตุ๊เอาไปทำอะไรตรงนั้น
โอ้นี่คณะนั่นที่ตอนนั้นอยู่ปีหนึ่งไม่ใช่เหรอ นี่มาเจอกันนานแล้วนะเนี่ย
โอ้
ปีหนึ่งเข้ามาตอนปีไหนอ่ะ
หนูเข้ามาปี35
งั้นก็มา30 ปีแล้วดิสวัสดีสวัสดี
ใช่แล้ว
เฮ้ยน้องใหม่น้องใหม่ลูกเราโอเคไหมเนี่ยเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างอ่ะ
เพื่อนๆเหรอตอนนี้เขาอยู่ทะเลกันเหรอพี่หนูเลยอิจฉาจริงๆเลย
ยอมได้สักที่ไหนน้องใหม่เราต้องยอมไม่ได้เอ๊นึกถึงใครบ้างเนี่ยเวลานึกถึงทะเลเนี่ย
เดี๋ยวมาคุยกันมาเมาส์กันได้เวลาเมาส์ได้เวลาเมาส์
เดี๋ยวนี่ดิ แต่เวลาเมาแล้วนี่เห็นคณะดูนะคณะเปลี่ยนไปพอสมควรนะ
เดี๋ยวนะเพื่อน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 แป๊บนึงขอ
นี่ เอานี่แบบเราไม่ต้องตัดต่อนะเราไม่ต้องตัดต่อคิดถึงอยู่นะคิดถึงอยู่นะ นี่จะมาทำอะไรกันนะรุ่น10เนี่ยมาทำอะไรรุ่น10จะมาทำอะไรกันคะ
รุ่น10เขามาเลี้ยงกันค่ะ
เลี้ยงกันเขามา
เขามาเลี้ยงรุ่นกันค่ะพี่เขามาเลี้ยงรุ่นกัน้ที่กระบี่นะคะ
โอ มาแชร์ลูกกันใช่ไหมคะ
น่าจะใช่
มาเมาเรื่องลูกกันหรือว่ามาเมาเรื่องครอบครัวกัน
น่าจะใช่ค่ะ
เอามาด้วยกันไหมคะ
น่าจะหมดเลยทุกอย่างค่ะ
โอ้จะหมดทุกอย่างนะ
เดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันนะคะ
โอเคพี่อย่านึกภาพตอนนั้นเลยนะตอนที่รุ่น10มาใหม่ๆพี่เข้ามานั้นน้องใหม่รู้ป่ะพี่เข้ามาเป็นอาจารย์ปีแรก
โอ้ เอ๊ะ พี่ปี35พี่เป็นอาจารย์ปีแรกตอนนี้ปี 65พี่30
ใช่
ปีแล้วนะพี่แล้ว เฮ้ยแต่ทำไมตู้ยังหน้าเด็กเหมือนเดิม
โอ้ยตายโอ้ยตายนี่แก๊ปมายืนอยู่ด้วยแก๊ปยืนด้วยอาจจะเจอสวัสดีน้องแก๊ปก่อนน้องแก๊ปวันนี้มีโลกที่เปลี่ยนไปอย่างนั้นนะตอนนั้นมีแก๊ปนะตอนนี้แก๊ป น้องขอโทษนะคะที่ขอเป็นกลางนิดนึงนะคะนี่น้องไหมนี่ดูเราดูเอาเปลี่ยนเป็นกล้องนี่คณะนะมีโน่นมีนี่แล้วนะ
เอา เดี๋ยว เดี๋ยว
มีอะไรเขาเรียกอะไรนะคัดกรองอัจฉริยะ
คัดกรองอัจฉริยะนะเพื่อนๆ
คือพอคัดเข้าปั๊บเดินได้เลยคัดเข้าคัดออกเลยนะคราวนี้นี่มาจำวีรกรรมของรุ่น10หน่อยดิ
โอเค
รุ่น10อะไรเด็ดๆมั่งนะ
พี่ต้อง
พี่จำได้ตอนหนึ่ง พี่จำได้ตอนที่แสดงละคร จำได้ไหมตอนแสดงละครเวทีกันอะแสดงละครกันอะรุ่นนี้คิดมุกคิดอะไรขำๆแล้วจำได้ไหมพิธีกรคู่ฮาจำได้ไหม
ใครอ่ะมีใครเฉลยได้ไหม
คน จำได้ยังได้ไหม คนนึงอะนะมีแฟนสวยมากอะ อีกคนก็หน้าตาดีมากอะใคร นึกไม่ออกละสิ สวัสดีเจ้าฟ้าสวัสดีเจ้าพี่สาพี่จำได้ต
อ่า
อนเป็นพิธีกรคู่นะพี่นั่งหัวโลกเกือบตายอ่ะ
รู้หนูจำได้แต่ว่าพวกหนูอะเต้นเก่ง
โอ้ใช่
<laughs> พวกเราเต้นเก่ง
ตอนนั้นจำได้แล้วน้องไหมสยายผมแล้วนั่งนี่น้องไหมทำอย่างนี้พี่จำได้นี่น้องไหมจำได้ไหมน้องไหมเอาเข้าขึ้นมาน้องไปก่อนคล่อม เขาเข้ามา อย่างเงี้ยพี่จำได้
มีด้วยเหรอทำไมหนูจำไม่ได้เลยนะเนี่ย
จำได้รุ่นนี้ทำตัวเซ็กซี่ตัวเซ็กซี่โอ้ยเก่งการแสดง
พลิสาหรือเปล่าพลิสาหรือเปล่า
พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่าโอ้โห
พิซซ่าเซ็กซี่มาก
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาคนเนี้ย
ไม่แล้วรุ่นหนูมีลีดนะพี่ลีด
ฮะ ใครเป็นอีกวะเนี่ยนึกสิ
มีกระต่าย
โอ้
มีตุ๊กตาแล้วก็มีพิซซ่า
ตายโอ้ โอ้ ดูสูงสูงดูสวยสวยทั้งนั้นนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่รุ่นนี้อู๊ดเป็นประธานสโมนายกสโมนายกสโม
ใช่ใช่ใช่อุ้ยเป็นนายกสโมอ้าวคุยพี่ต้องคุยถึงนายกสโมก่อน
ไปโอ้ สวัสดีจ้าอู๊ดเป็นยังไงบ้างตอนนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านหรือเป็นกำนันหรือว่าเป็นอบตหรืออบจแล้วนะจ๊ะจำได้ว่าเป็นผู้นำมา จะบอกจะอู๊ดได้จะอู๊ดได้
เราจะหา location อื่นที่ไม่มีคนมา
เออ เดี๋ยวเราถ่ายคนอื่นบ้างอย่ามาถ่ายแต่เราอย่ามาถ่ายแต่เรา
อ๋อ
นี่
ไม่
มีแม่รุ่นนี้นะพี่รักแรกพบด้วย
เอา เดี๋ยว ร
รักแรกพบเลยนะ
อมาเมารักแรกพบของพี่ตุ๊กกันแป๊บหนึ่งนะคะหาที่นั่งหาที่นั่งเขาเมื่อยแล้ว
เออรัก ที่นั่งก่อนนี่มันสวยอยู่เนี่ยนะ
ตรงนี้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 
อันนี้ก็ห้ามนั่งอ่ะก็ห้ามนั่งนั่นเราต้องนั่งแหละเพราะเขาห้ามเรานั่งเลยเรานั่งเลยนี่ใช่ไหม
แล้ว
รักแรกพบอยู่ตรงนี้
ดูตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้นะรักแรกพบ
มารักแรกพบของพี่ตุ๊กคืออะไรคะ
พี่มีลูกศิษย์ที่ปรึกษารุ่นแรก
รุ่นแรก
5 คน
ใคร เดี๋ยวนะพี่
เดา
ใครรู้ตัวว่าเป็นที่ปรึกษาของพี่ตุ๊ บอกมาเดี๋ยวนี้
5 คน 5 คน5 คน
อ้าว
นึกออกไหมนึกออกไหมเอาเดินเดินเดินนึกไม่ออกก็ต้องเดินเนี่ยเดินเดินเดิน
คุณ โอ้ยเมื่อยแขนเมื่อยแขน
นี่ดูป้าย ดูป้ายดูไปถ่ายป้ายสวยๆป้ายสวยๆมาวันนี้จะขายของขายของ
ดูคณะดูคณะ อันนี้เวทระเบียนนะ
ขายของ
ระหว่างที่ให้เพื่อนๆมาเดากันก่อนนะ
มาคิดก่อนคิดก่อน ลูกศิษย์ที่ปรึกษาพี่มี5 คน
ลูกศิษย์พี่เพิ่งหนูเดี๋ยวนะเดาแล้วกัน
อะไร
กระแตแน่เลย
มันแล้วมัน
มาริวันมาริวัน
กระแต โอเคโอเค
แล้วก็ manee panya
ถูก
มณีพันธ์มณีพันธ์มาริวันพิศักดิ์
แถวดูแถวใช่ใช่ ถูก
มันธนาด้วยไหม
พิซซ่า ถูกน้องเล็กน้องเล็กใช่ใช่มันนา
แล้วมีใครอีกแล้วมีใครอีก
ถัง
อ๋อพางพันนลินนะ
ใช่แล้วดูสิรุ่นเรานะนู่นนี่เราเข้าไปอีกเข้าไปอีกเอาถ่ายอีกเอา
เอา ถ้า โอ้ ไม่ เอาทางนี้ทางนี้ทางนี้
เราถ่ายคนดูเนาะ
ไม่ตรงนี้
ไอ้นี่ห้อง
พี่
เขาเรียกห้องเครปห้องเครป
ฝากความคิดถึงถึงแอดไวซี่พี่ก่อน
โอเคพี่เป็นรักแรกพบจริงๆนะพี่ก็ ไม่รู้เป็นยังไงกันบ้างแต่พี่ติดตามทางเฟซอยู่นะ <laughs> แล้วก็เห็นแต่ละคนก็ดูมีความสุขนะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะมีเรื่องตลกมีความภาคภูมิใจมีเรื่องครอบครัวมีเรื่องอะไรต่างๆพี่ดีใจด้วยนะ
ก็ส่วนใหญ่อยู่เอกชนมีน้องผังเป็นอาจารย์ที่จุฬา
อ๋อ ใช่ผังนี่ไปเจออยู่ไปเจอตามงานประชุม ก็ยังหน้าตาคล้ายเดิมอ่ะยังงงอ่ะ
ใช่
ไม่รู้กินทากหอยทากหรือว่ากินตัวทากหรือว่ากิ
ไม่เพราะว่าอาจารย์ที่ปรึกษาหน้าเหมือนเดิมไง
นเปลือกทากไม่รู้นะแต่หน้าเหมือนเดิมมากนะ
เขาเรียกว่าอะไรนะใครตะขาบกันมาทั้งแอดไวซี่เลย
โอ้ อันนี้แอปล้วนๆอ๋อแล้วจะบอกนะ อีกอันหนึ่งความภาคภูมิใจนี่ เดี๋ยวนอกจากนี้นี่ลิฟต์ได้ไหมนอกเรื่องก่อนนะอันนี้ลิฟต์ตรงนี้มันมีลิฟต์จากชั้นตรงนี้ด้วยนะพี่ได้เป็นในนั้นด้วย
เอานอกเรื่องนอกเรื่องนอกเรื่อง ความภาคภูมิใจนะ
พิธีกร งานแต่งงาน
งานแต่งงานใครคะ
ถ่ายจิ งานแต่งใครในรุ่น
แจ๋วเหรอ
ถูกแล้ว
อ้า ว
แจ๋วอ่ะ ตอนนั้นนะรู้ความลับหลายอย่างเลยอ่ะ แจ๋วถักอะไรอ่ะไม่รู้ไอ้คอตติ๊กหรือว่าโคเชหรือว่าอะไรสักอันหนึ่งอ่ะ
น่าจะเขาติดไหมหนูไม่รู้แจ๋วว่าแจ๋วถักอะไรนะแจ๋วถักอะไรนะช่วยบอกหน่อย
ถักอะไรอ่ะ แล้วก็บอกกลางงานเลยนี่เลยลูกบอกนี่สงสัยบางช่วงไม่ได้เรียนหนังสือหรือเปล่าไปถักอันนี้อยู่
พี่ดู พี่ถามแจ๋วแล้วเอาแจ๋ว
จำได้ไหมโอ้แบบตอนนั้นนะโอ้ตื่นเต้นแต่ดีใจมากดีใจมากแบบว่ารู้สึกดีใจที่แบบแบบนะลูกศิษย์เป็นฝั่งเป็นฝาแต่ตอนขึ้นไปรู้สึกว่า เพิ่งรู้งานแต่งงานมันวิเศษอย่างนี้นี่เองโอ้โห
ตอนนี้ลูกแจ๋วก็หนุ่มๆน่าจะมัธยมปลายกันแล้วนะคะใช่
มัธยมปลายแล้วโอ
มัธยมต้นกับมัธยมป้ลายแล้วเพราะว่าลูกหนูปี2นะคะ
โอ้โอ้โอ้ ใครเป็นลูกคนแรกในรุ่นใครเกิดคนแรก
ลูกของ
ใครคนแรก
น้องเอ๋นารดาเจ้ากองทัพใช่
อ๋อเหรอ โอ้อายุเท่าไหร่แล้วอายุเท่าไหร่แล้ว
คนแรก เดี๋ยวนะนกน่าจะ19ค่ะ
โอ้โห
เพราะว่า
ไม่ธรรมดา
กองทัพเมษาใช่ไหม เอ๋ส่วนนกมิถุนา
โอ้โหนี่มันก็คือการแข่งขันกันเพื่อจะเป็นที่หนึ่งของรุ่นนะ
ไม่พี่ต้องถามว่าลูกใครเล็กสุดตอนนี้
ใครลูกใครเล็กสุดลูกใคร พาเราไปเดินไปตรงไหนล่ะไปห้องแลบดีกว่าไปพาไปดีกว่าพาไปเที่ยวพาไปเที่ยว
น่าจะลูกใครอ่ะไม่รู้จำไม่ได้เพื่อนๆช่วยเฉลยแล้วส่งเมสเสจกลับมาด้วยนะว่าลูกใครเล็กสุดตอนนี้
ลูกใครเล็กสุดแล้วพอ
เอาเดี๋ยวแวะคลินิกรังสี
นี่ เห็นไหม
นี่คลินิกรังสีนะคะ
นี่ไงนี่มันมีทางเดินสวยๆนู่นนี่ไปเชื่อมต่อ
เดี๋ยวมันมีทางเชื่อมอ๋อ
เอาไป
ทางเชื่อมไปหาลิฟต์ตัวเก่าของพวกเรากันเถิด
ใช่ โอ้ยรีบตัวเก่าใช่ไหมเอ้เมื่อกี้เราพูดเรื่องอะไรนะใครลูกเล็กสุดใช่ไหมเฮ้ยนี่น้องใหม่สิ่งที่เปลี่ยนไปนะ
ใช่ มันหายไปหมดแล้วนะต้นไม้ของเราอ่างบัวมันหายไปหมดแล้วนะทุกคนตอนนี้กำลังก่อสร้างฝั่งตรงข้ามคือคลินิกรวม 2
ใช่ มีลิฟต์ขึ้นถึงชั้น5เลย
ตอนนี้มีลิฟต์นะป่รื
นี เห็นยังปืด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 ท้องฟ้าท้องฟ้าท้องฟ้า
้ ฝนจะตกฝนจะตกฝนจะตก
ท้องฟ้า ไม่ นี่
มา
คิดถึงนะคิดถึงแล้วก็แบบนี่ตอนนั้นรุ่นน้องใหม่มี
รุ่นไหนมีมาเป็นอาจารย์หลายคนนะพี่มีกล้วยกนกพรการกนกพร
มี ถูก
ตุ๊กตา
ใช่ใช่
ตุ๊กตามีแล้วก็ไหมใช่แล้วก็น้อง
ดูโอเปอร์ สีนะ ผังไม่ได้เป็น
ไม่ ผังไปเป็นอาจารย์
ที่นู่นเลย
ที่ขอนแก่นก่อนแล้วก็ย้ายมาเป็นอาจารย์ที่จุฬา
โอ้ผังเดินทางเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่เอาพี่ตุ๊กเป็นยืนหน้าลิฟต์แล้วก่อนหน้านั้นน่ะลิฟต์เราเป็นสีส้มตอนนี้
อะไรดูเดี๋ยวดูข้างในนะขออนุญาตนิดนึงนะคะ เดี๋ยวดูข้างในนะคะว่าคุ้นไหมนี่คือสิ่งที่ยังคล้ายเดิมอยู่นะมาคณะเนี่ยที่น้องใหม่ว่า
ใช่ ตอนนี้พี่ตุ๊พยายามหาอะไรที่คล้ายเดิมสมัยที่พวกเรา
ที่แบบ
ยังอยู่ก่อนนะคะหอผู้ป่วยยังเหมือนเดิมหอผู้ป่วยยังเหมือนเดิม
ยังอยู่ว่ามีอะไร ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหมใครมีประวัติศาสตร์กับหอมั่งน้องใหม่ใครมีมั่งเนี่ยพวกเราใครมีไหม
มา
นี่
ไม่มี
นี่ลิฟต์นะ
นี่ลิฟต์
ดูเหมือนตัวเดิมนะแต่เพิ่ม
มีเสียงด้วยนะ
ประตูกำลังปิดค่ะ The door is closing ง่ายเรากำลังเข้าสู่อินเตอร์โดยการลิฟต์พูดภาษาได้ด้วยตัวมันไม่ธรรมดา อยากมาละสิอยากมาคณะละสิหลายคนอยากมาดูลิฟต์แล้วล่ะน้องใหม่น้องใหม่ไม่ธรรมดาแล้ว
ใช่ใช่ พี่ต้องบอกว่าเราจะต้องมาเยี่ยมคณะกันแล้วนะ
ถูกนี่ยังมีเรื่องอะไรน่าสนใจอีกไหมอาจารย์
อ่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะอาจารย์อย่าเพิ่งไป
สวัสดีค่ะ พูดถึงรุ่น10อยู่อาจารย์
ต้องรีบไปแล้ว
อ๋ออาจารย์ไปแล้ว
อาจารย์ชัยรัตน์ค่ะอาจารย์ชัยรัตน์
อาจารย์บ๊ายบายค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะอาจารย์ เอาแล้วเราเป็นนี่คือชั้น 3ชั้น3ชั้น3ชั้น3นี่ทำแลบรุ่นน้องใหม่นี่ทำแลบขนาดไหน
เอานี้มันชั้น 3 ไม่ เดี๋ยวนะพี่มา
ทำเยอะทำ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพวกเรายังจำบันไดอันนี้ได้ไหม
เนี่ย ถ่ายนักศึกษาถ่ายนักศึกษาโอ้ไม่
เดี๋ยวค่อยไปบุก นี่บันไดที่เรา
ทำอะไรบ้างอ่ะ
ถ่ายรวมรุ่นตอนใบเนียบันไดเนี้ยเดี๋ยวให้ดูนะ
โอ้ นั่นน่ะรอยตูดยังมีอยู่เลยอ่ะนั่นน่ะตูดใครอ่ะเฮ้ยตูดใครวะ
อันนี้ นี่รหัสนี้
ตูดเชอร์ลีดเดอร์อยู่ข้างหน้าใช่ไหม
เหมือนกับพี่ตุ๊กเคยอยู่ในรูปด้วยนะเราจำไม่ได้
อ๋อเหรอแล้วเวลางานนะเวลางานเลี้ยงอะไรเงี้ยแต่งตัวกันสุดฤทธิ์นะรุ่นเนี้ยจำได้แต่งตัวกันสุดฤทธิ์เลย
ค่ะ พี่ตุ๊ยังจำหนุ่มน้อยของในรุ่นพวกหนูได้เปล่าหนุ่มน้อย
นี่ จำได้แต่ว่าจำได้แต่รุ่นนี้นะมีแต่คนหนุ่มตัวเล็กๆกระทัดรัดหน้ากงหน้ากอดแต่ความสร้างสรรค์ในสุดยอดอาจจะความสามารถในการจัดการก็สุดเยี่ยมแล้วก็พอตัวสูงๆนี่ก็สุดโหล่เท่ๆทั้งนั้นเลยเป็นรุ่นที่ปรารถนาเป็นรุ่นที่ปรารถนา
โอเค เอาหนุ่มๆรายงานตัว มีใครบ้างนะ
มี
มี
ใครบ้างมีโอจำได้โอได้
มีโอ มี วัฒาพงศ์
มีอู
มีธีรวิทย์
โอ้มี
มีอู มีวิทย์มีอู มีอูดมีพิศักดิ์มีปู
โอ้ใช่มีปู
ปูตอนนี้อยู่นครนะคะปูหนุ่ม
เคยเจอ
พี่ ปูนักวิ่งปูตอนนี้เป็นนักวิ่ง
ฮะ ปูนะ
วิ่งเยอะมากเป็นคน
วิ่งไปกับแฟนหรือเปล่า
แฟนโยคะแฟนโยคะ
เอาเหรออ๋อแสดงว่า อุ้มแฟนไปเล่นโยคะไปวิ่งไปอ๋อสวัสดีจ้ะปู
ใช่ใช่ใช่ <laughs> อาจจะปูนะปูนะ
ไม่พี่ติดตาม Facebook เขาเหมือนกันพี่เห็นเขามีเรื่องน่ารักน่ารักอยู่เรื่อย
ใช่ แล้วมีใครก็มีพี่ศักดิ์แล้วมีใครอีกนะ
ๆน้องตุ๊กตาก็
อ๋อ มีจูไงจูแล้วก็มีหนิวเป็นทหารเรืออยู่ที่
สุดยอดอยู่เลย ใช่ นิ้วนี่เป็นทหารเรือเหรอ
ชลบุรี ใช่ค่ะเป็น
ว่ายน้ำเป็นยังอ่ะ ฮะ
นิวมารายงานตัวกับพี่ตู้ด้วยนะนิวนะ
เอ้ยว่ายน้ำเป็นแล้วใช่ไหม
น่าจะว่ายน้ำเป็นแล้วเป็นใหญ่เป็นโตแล้วพี่เป็นใหญ่เป็นโต
โอ้ ว่ายน้ำเป็นแล้ว โอ้เป็นใหญ่เป็นโตแล้วสวัสดีค่ะท่าน
เอาใหม่เอาใหม่สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีค่ะท่าน
เดี๋ยวพี่ตู้จะพาไปบุกแลบชั้น2นะคะบุกแลบชั้น 2 นี่
ฮะ โอ้พาไปบุกแลบเนี่ยมีลิฟต์ต้องพาไปบุกแลบชั้นสอง
สถานที่ที่พวกเรามาขังตัวกันอยู่สมัยก่อน เดิมฝั่งนี้เป็นภาควิชาธัญญาบัณฑิตตอนนี้เป็นห้องแลบแล้ว
สิ่งที่เราจะได้เจอคือ
มาดูลีลาห้องแลบชั้น2ของเราที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนสมัยก่อนไม่เหมือนสมัยที่เราเรียนกันอยู่เห็นไหมลกกว่าเดิม
เปลี่ยนไปเยอะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป ทักทายนิดนึงรุ่น10เข้ามาทักทายอันนี้นี่รุ่นน้องน้องรุ่นใหม่เนี่ยอนาคตของชาติทั้งนั้นเลย
เอาเด็กๆรุ่น พวกหนูรุ่นที่เท่าไหร่แล้วคะ
35ค่ะ
35พวกเรารุ่น10เห็นไหมคะมันห่างมากแล้วจ้ะทุกคน
นี่เขานัดนี่ เขามาจริงๆเรื่องอะไรมั้ย
เห็นไหมจะห่างมากแล้วนะจ๊ะทุกคนเพราะฉะนั้นทุกคนไม่อ่อนแล้วนะจ๊ะ
นี่เดินปุ๊บนี่เจอ นี่ห้องแลบเคยเห็นไหมคะที่ห้องทำได้จริงๆอ่ะไม่อ่านเข้านะเพราะมันมีหัวปลอมเยอะ
ทำได้ห้องแลบ นี่ ไม่ได้
นี่
อันนี้ไฮโซไฮโซ
ตอนนั้นได้เรียนไหมหัวปลอมแบบนี้
มี practical ของหนูมี phantom head ตอนชั้นของหนูมี
จริงอย่างเดียวอ๋อ
phantom head แบบชั้น G อย่างเดียว
โอ้ย นี่นะคิดถึงรุ่นเนี้ยเอาเชิงวิชาการหน่อยที่
อ๋อพี่เดี๋ยว
มีความเป็นนักวิชาการไหมน้องใหม่
ตอนนี้อีกคนหนึ่งที่เป็นอาจารย์อยู่นะ เจ้า อ้อมสุทธิพลินอยู่มอนอ
ใช่ อุ้ย เวลานึกถึงอ้อมพี่นึกถึงอะไรรู้ไหม ตอนที่เล่นเกมนั้นอ่ะที่ทายคำอ่ะที่ตอนอยู่ปี6จำได้ไหม
หนูจำไม่ได้
อุ้ย ฉลาดเลยบอกพี่นะมาใบ้คำ อ้อมตอบหมดทุกคำเลยพี่บอกว่ามันต้องกินอะไรสักอย่างอยู่เหมือนกันเนาะ
อ๋อมันเก่งอ้อมันเก่งอ้อมันเก่ง
โอ้มันเก่งเก่งอ้อมมันเก่งนะตอนนี้เรียนเป็นจบนี่เป็นหมอโปลิโอใช่ไหมอาจารย์โปลิโอใช่ไหม
ใช่ใช่เป็น perio เอ้ยไม่ได้เป็น perio นะเป็นหมอ perio
เป็นหมอโปลิโอเก่งเก่งจำได้ตอนนั้นตอบคำถามจุบจับจุบจับอะไรไม่เราทำกิจกรรมทำบ
พี่ยังอะไรนะทำกิจกรรมอะไรนะ
นดาดฟ้าใช่ไหมสมัยก่อนมีความสุข
ใช่ ตอนนี้ก็เดี๋ยวนะคน
มันเดินต่อเดินต่อ ไม่ต้องไปดูส้วมนะไม่ต้องไปดูส้วม
นี่พวกเราเดินกันเหนื่อยพวกเธอเบื่อฉันหรือยังพวกเธอเบื่อฉันหรือยัง
ไอ้นี่มีไฟ อ๋อ
อ๋อไม่เรายังไม่พูดถึงใครนะมีแป๊วแป๊ววนิดา
โอ้ไม่ได้เจอนานแล้ว
ปุ๋มพัชราพรนี่หนูก็ไม่ได้เจอเพื่อนนานแล้วเหมือนกันนะใช่
เจอนานแล้วใช่ไหม ถ้าไม่จะเจอรอบนี้ไหม
ใช่ ไม่ได้ไปค่ะเดี๋ยวจะอัดคลิปถึงเพื่อนนะคะ
โอ้ยังไงก็ส่งความสุขนะส่งความสุขไว้นะส่งความสุขไปนะ
แล้วก็มีใครตอนนี้ที่อยู่หาดใหญ่ก็จะมีเกไอ้ที่อยู่สงขลานะคะ
มีแต่
เกพลิสาหญิง เปียน
น้องหญิงก็เจอ
หญิง
การแสดงนี่ก็เก่งนะความสามารถในการทำงานสุดยอด
ไม่หญิงเจ้าแม่ชนะนะหญิงเจ้าแม่ชนะ
โอ้เจ้าแม่ จะนะจ๊ะ สุดยอด
แล้วก็มีพี่เกดวิชิดาผู้ยิ่งใหญ่กว่าที่สงขลา
เจอกันที่นานแล้วไม่ได้เจอตอนสมัยเรียน
ค่ะ
ยังคิดถึงกันอยู่
มีใครอีกบ้างนะมีใครอีกบ้างนะ
มา เดิน มีใครอีกอ่ะมีใครอีก
รวมสองไม่กล้าถอดแมสเข้าไปนะ
เพื่อนรู้หมดเพื่อนรู้หมดเพื่อนรู้หมด
ไม่เดี๋ยวโดน
ไม่เป็นไรถึงถ้าไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะไม่ได้หมายถึงว่าคิดถึงนะคิดถึงเช่นกันนะคะพี่ก็ขอให้อวยพรให้ ตอนที่มาเจอกันในรุ่นนะคะก็สนุกสุดเหวี่ยงได้มีแต่ความประทับใจกับกันไปนะคะแล้วก็เป็นพลังใจต่อกันและกันขอบคุณมากนะที่ให้โอกาสพี่ในการได้พูดคุยแล้วว่างๆมาคณะเดี๋ยวปีหน้า40
ค่ะ
ปีคณะจัดที่ ภูเก็ต
โอ
มีไป้ภูเก็ต
จัดที่ภูเก็ตมาภูเก็ตกันนะ
เตรียมเลยนะช่วงตุลานะเตรียมเลยแล้วเดี๋ยวมากัน
ค่ะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีพี่ตุ๊นะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องใหม่ บ๊ายบายคิดถึงคิดถึง